แม่ไม่ได้เอาตู้ซับมาแม่
หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีโชคมีชัย
พี่ไปเอาโทรศัพท์อะไร
ความ
แม่เอา
มาถ่ายเร็ว
เจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อ
โทรศัพท์มาถ่ายรูปให้ต้นปุย
วิธีลอด
ให้อยู่ดี
หน่อยแน่
ท้องช้างของน้องถุง
มีแรงให้มีโชคมีชัย
เร็วเร็วเร็ว
ทองนะคะ
ให้เลี้ยงง่ายเลี้ยง
มีลาบเด้อ
แม่ๆค่
ได้เด้อสา
ไอ้ถุงเงินถุงทอง
ะ
ธุเด้อพญาช้างสารมา
เอ้ยลาบรวยๆคือไอ้เด้อ
มานี่เลยครับมาเลยครับ
วันนี้น้องถุงทอง
มีเคราะห์ หมดโศกหมดภัยเด้อให้มีโชคมีชัยความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี
ได้ลอดท้องช้างนะคะแม่ๆค่ะ
มานี่เลยครับสามรอบครับผมเอา
สามรอบ
ขอให้คุณช้างปกปักรักษานะคะ
ไอ้ถุงเงินถุงทองเอ้ยน้องรอดไอ้น้องรอด
มานี่เลยครับมานี่เลยสามรอบหนึ่ง
ให้โชคดีมีชัยอยู่ดีมีแห้งให้เลี้ยง
มีโชคมีชัยครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปลูก
ง่ายๆเลี้ยงง่ายคือ
นะ
ถ่ายรูป
พญาสารสารเด้อ
มา ครับ เลี้ยงง่ายเลี้ยงได้ ใจขึ้นเป็นเจ้าคนนายคนเป็นใหญ่เป็นโตเป็นเจ้าใหญ่ใหญ่โตเด้อย่าช้างสารคุ้มครองปกปักรักษามาลงมา มานำคนเลยครับสามรอบครับผม อ้าวดีเด้
เบาหวยน้องน้ำเด้อไอ้ถุงเงินถุงทองเอ้ย
อ ทองเอ้ยถุงเงินถุงทอง
ลูกหวยน้องน้ำเด้อไอ้น้องถุงเจ้า
เอามานั่งนี่เด้อที่นี่เด้อนั่งนี่เด้อ
นั่งนั่งลูก
เอาได้ยายมานั่งด้วยนั่งหลายๆคนเลยก็ได้
นั่งเลย โอ้ยายนั่งด้วย
จ้าเดี๋ยวให้น้องถุงทองเคาะหัวให้เนาะ
มานั่งเลยนั่งเลยนั่งขนาดเลย เอานั่งลงเลย เคาะหัวยายด้วย
เออก็ ยายน้ำเด้อไอ้โจ้ให้เจ้าเด้อไอ้เจ้าวิ่งเจ้าเวียน
เคาะดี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 ฮะ เคาะดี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 
เออพอแล้วเด้อจ้าถูกให้กำให้
<laughs>
มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภเด้อให้อายุมันคนยืนให้อยู่เย็นเป็นสุขคิดหวังสิ่งไหนก็สมเอามา
คุณเด้ อ ประหยัด
เอามานี่เลยมานี่เลยเอามานี่เลยมานี่เลย
เอาหยา
มานี่เลยเอามานี่เลยเอามานี่เลยเอา มานี่ข้างนอกนี่
ตานี่ก็ยาก
คุณยายใจดีนะตัดอ้อยมาให้ด้วย
โชคดีมีชัย เอาหอเลย
อ้อยดำ
โดนี่
อื
มีชัยเอาละ
ม ได้แล้วลูกได้แล้วได้แล้วแม่หมอบ
จ้าโชค กินไปเรื่อยนะครับผมเดินไปเรื่อยกินไปเรื่อยเด้อ กินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยเนาะถุงทองน้อยของเรา ตอนนี้ก็เดินมาเรื่อยนะครับผมเดินเรื่อย ไม่มีคนก็กินหญ้าไปเรื่อย เดิน on tour ในหมู่บ้านนะครับผมหมู่บ้านตามบ้านนอกของเรานะครับผมก็จะมี ยงมีหญ้ามีต้น ไม้ไผ่ไปเรื่อยนะครับมีแต่ของชอบนะครับหลังจากลอดเสร็จนะครับก็พามากินหญ้าเดินไปเรื่อยก่อน คนสมบูรณ์ กินหญ้าไปเรื่อยๆ ยิ้มว่า กินไปในหมู่บ้านไปเรื่อยนะครับผมตามหมู่บ้านก็อุดมสมบูรณ์อยู่ อุดมสมบูรณ์ถอย เอากินยาก่อนกินยาก่อน กินไผ่ก่อนเฮ้า กินไผ่ไปเรื่อยนะครับบรรยากาศวันนี้ เย็นสบายนะครับผมวันนี้บรรยากาศเย็นสบาย ไม่ร้อนนะครับผมไม่ร้อนนะครับ อากาศเย็นดีมากนะครับไม่มีแดดเลย ไม่มีแดดเลยมากินไผ่เลย ไม่มีแดดเลย กินไปเรื่อยก่อนถุงทองเลย เดินไปเดินมากินไปเรื่อย ตามที่มีคน สมมติ เขาไปปั๊บก็หาหน่อไม้เลยนะ เขาก็ไม้ไผ่นี่หาหน่อไม้เลย ไม่ได้กินใบไผ่นะจะหาแต่หน่อไม้กินเลยนะโน่นโน่น ได้บ่เนาะได้ไม้ไผ่บ่เนาะได้หน่อไม้บ่เนาะ ได้บ่เนาะได้หน่อบ่เนาะไปไม่ได้ก็ไป ย่างออกไปก่อนเลยยายไป ไปเฮ้ย
มาพี่
ไป
สิเอาหน่อไม้ให้ได้ติ
ไปไป
มา
ไปน้ำก้นยายไปเลยไป
มาเร็วมา
ถอย ไปเลยไป เออเอาไป เออกินไม้ไผ่ก่อนเอากินไม้ไผ่ก่อนเอาไป ยายอื่นเอาละพุ่น ไปยายอื่นละไป ไปไปมามามา ไปเอ้ยไป ไปไปเลย ยายอื่นไปแล้วนะ ยายออกไปก่อนแล้วนน เดินตามยายไปเลย <laughs> รอดเสร็จนะครับผมหมู่บ้านก็จะมีอาหารการกินข้างทางไปเรื่อยๆนะครับผมตามหมู่บ้าน วันนี้ก็เงียบๆหน่อย แต่ยังคึกคืนหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันพ่อเนาะมีเด็กๆเยอะอยู่นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังเดินเข้าหมู่บ้านอยู่ นี่นะครับผมก็คือบรรยากาศ ที่เรามา on tour นะครับผม ไปเรื่อยๆนู่นเดินตามคุณยายไปแล้วถุงทอง เดินตามแซงคุณยายแล้วนี่แซงคุณยายแล้วนู่น นู่นแวะแววยังเนาะคุณ โอ้ยแวะไปกินหญ้า คุณตาตัดหญ้าไว้รอ ไม่มีคนก็จอดพักกินหญ้าไปก่อนนะครับผมพักกินหญ้าไปก่อนเนาะถุงทองเนาะ อ้าวนี่ เงียบๆนะครับเราก็ปล่อยกินหญ้าไปด้วย นี่หญ้าสวยมากเลยเอา กินหญ้าไปด้วย เวลาคนบ่มีเวลาเงียบก็กินหญ้าครับผม เลี้ยงหญ้าตามในหมู่บ้านนะครับผม ตอนนี้ก็หญ้าในหมู่บ้านโอ้ยกินดีแท้ดอกอันนี้นี่ ถุงทองมากหลาย เดินไปเรื่อยกินไปเรื่อยนะครับผม นี่ก็จะได้เวลาแล้วนะครับผม นี่จะไปพักแล้วนะครับนี่ก็3 โมงแล้วนะครับผม นี่คุณตาก็จะไปพักแล้วนะครับผม เงียบเหลือเกินตอนนี้ช่วงนี้วันนี้ก็ยังดีนะครับผมเป็นวันพ่อเนาะ ยังมีเด็กๆอยู่ <laughs> แต่คนใหญ่บ่มีเนาะ แต่คนใหญ่ไม่มีเอา เราก็ปล่อยกินหญ้ารอก่อน ดูกินหญ้าอย่างอร่อยมากเลยนะครับผม กินหญ้าอย่างอร่อย หญ้าดอก
เอาใครอ่ะ
ช้างกินหนอนบ้ง เคยไปสวนสัตว์อยู่ กูเคยเป็นทัศนศึกษา เลือกควาย เลือกควาย
หญ้านี่เป็นดอกๆนะครับแม่
กินหนอนบ้ง
หญ้านี่เป็นดอกๆ
ตามตามตาม ยากเลยยาก พี่
นี่ชอบมากนะครับหญ้าเป็นดอกๆนี่ เป็นดอกๆนี่ชอบกิน
ช้างกินหญ้า
น้องถุงทองกินหญ้า
กินหนอนบ้งด้วย
เยอะอร่อยอร่อย อย่าเข้ามา
ไม่ได้ชนเหรอ เหยียบทั้ง
เขากินหญ้าอยู่เนี่ยเพิ่งมารบกวน
มันจะทำอะไรอ่ะ ช้างใครอ่ะมันจะเหยียบเหรอ ช้างใครวะ
ไปมามามา เอาไป
ช้างใครอ่ะ มันเหยียบน้ำเลยมันจะเป็นอะไร มันจะได้ยิน กูเคยไปทางนั้น มันจะได้ยิน
หญ้าเยอะหญ้าสวย นี่ FC เด็กๆก็มายื้อมาดูนี่เด็กน้อยนนเด็กน้อย FC ถุงทอง สวัสดีครับแล้วสวัสดีครับแล้วสวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC นะครับผมสวัสดีครับสวยๆแล้วถุงทอง กินจนท้องกลมเลยนะครับผมดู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 กินยาเยอะมากเลยครับ ฝากแม่ๆนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับแม่ๆ FC และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับที่ทั่วประเทศไทยและเมืองนอกนะครับผม ครับผม เดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะฝึกนั่งงวงช้างต่อนะครับผม รอแม่ๆติดตามด้วยนะครับ ว่าถุงทองจะทำได้ดีไหมครับผม สวัสดีครับ